สตรอเบอรี่น้อยจ้าพี่น้อง ขุดมาปลูกไว้นะจ้าเนาะ มื้อนี้วันที่ 10 พฤษภาจ้าพี่น้องฝนตกทั้งคืนเลยจ้า บรรยากาศตอนเช้านะจ้าเนาะ กะบ่ซ้ำเช้าแล้วจ้า 8 โมงเช้าแล้วแต่ว่ายังบ่ทันมีแดดเนาะจ้าเนาะ ยังมีแดดนิดเดียวอึมครึมอยู่จ้า มาอัปเดตสวนให้เบิ่งจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นผักอีตู่บ้านเฮานะจ้าเนาะ แมงลัก เป็นชะอมจ้าพี่น้อง อันนี้ต้นชะอมต้นผักขะบ่รู้ว่าสิรอดบ่นะจ้าเนาะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวปีที่ผ่านมานี่บ่ได้คุมหยังเลยเนาะจ้าเนาะ เป็นการทดลองเบิ่งว่าเขาสิรอดบ่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าจับเบิ่งก็แข็งๆอยู่เดี๋ยวเอาไว้จนผ่านช่วงหน้าร้อนไปก่อน ถ้าเขาบ่ปลงมาใหม่ก็คือสิได้ถอนถิ่มจ้าพี่น้อง แปลงนี้ก็สิมีชะอมเนาะจ้าเนาะ แถวนี้นี่ก็สิเป็นอันตะไคร้จ้าพี่น้อง อยู่นี่นี่นิดปลูกอันนั้นข่าแล้วจ้าพี่น้องข่าแดงบ้านเฮาแหละ สวนแปลงนี้ก็สิมีแถวกลางนี่ก็สิเป็นบักเขือแล้วจ้าบักเขือยาวไปนี่เลยแล้วก็ข้างๆนี่ก็สิแซมเป็นผักบุ้งจ้าพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนมันเกิดขึ้นมาพุ่นเนาะจั่งสิงาม อันนี้เป็นพริกจ้าปลูกพริกสองต้นแล้วก็โหระพาจ้าโหระพานี่ก็เพาะเองจ้าพี่น้องนี่แถวหนึ่งโหระพา อันนี้ก็เป็นผักแพรวเป็นสะระแหน่แล้วจ้ะเนาะ เบิ่งสะระแหน่นะจ้ะพี่น้อง งามค่ะ ปลูกเทื่อเดียวจ้ะพี่น้องแต่หลายปีแล้วล่ะ หน้าหนาวก็ยุบลงร้อนมาใหม่ก็ขึ้นมาใหม่จ้ะพี่น้อง อันนี้บักเขือเทศลูกใหญ่นะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นอันบวบฝรั่งจ้ะหรือว่าซูกินี่นะจ้ะ ดอกไม้งามหลายจ้ะพี่น้อง Comment s'appelle นั่นนี่ บ่ฮู้ชื่อดอกนะจ้าพี่น้อง <laughs> ผู้ใดฮู้ชื่อก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้า นี่ปลูกไว้ข้างอันสนามเปตองพ่อใหญ่ไหมจ้า มันก็งามงาม ข้างสนามเปตองก็สิมีดอกไม้จ้า อันนี้เป็นดอกบานชื่นนิดเพาะเองเนาะจ้าเนาะ บ่อยากซื้อเขาจ้า ซื้อทุกปีก็แพง ปีนี้บ่ได้ซื้อดอกไม้เลย นี่ เพาะปลูกเองจ้าพี่น้องนี่ บานชื่นบ้านเฮาเอาในมาแต่บ้านเฮาล่ะจ้า ซอง 15 บาทเอง อันนี้ก็เป็นกุหลาบเครือจ้า เริ่มขึ้นสูงละ เริ่มมีดอกละ เนี่ย อัปเดตสวนนะจ้าเนาะ อันนี้เป็นข้างที่นิดสิเอาไว้ทานให้บักแฟงขึ้นเนาะจ้าเนาะ ฝั่งนี้ปลูกดอกไม้ ดอกสีม่วงๆ ย่อยๆ ล่ะจ้า ที่นิดเคยเอาลงให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ สิเป็นนั่นข้างบักแฟงเนาะจ้า จินตนาการว่าให้มันย่อยๆ ลงมาคือสิงาม นี่จ้ะ ปลูกอยู่นี่บักแฟงบ้านเฮา ปลูกสองต้นจ้ะ เผื่อว่าจั่งใดกะ หาต้นหนึ่งบ่รอด ต้นหนึ่งก็สิได้อยู่แทนกันเนาะจ้ะเนาะ บางคนเพิ่นสิเดาว่าเป็นแตงกวาเนาะจ้ะ แต่บ่แม่นแตงกวาเนาะจ้ะเนาะ ฟักแฟงเขาสิเป็นตระกูลที่คล้ายๆ กันกับ เป็นพืชคล้ายๆ กันกับแตงกวาเนาะจ้ะเนาะ พันธุ์ตระกูลคล้ายๆ กัน เพราะว่าใบคล้ายๆ กัน แต่ที่จริงแล้วบ่แม่นเนาะจ้ะ จุดสังเกตก็คือตรงใบเขานี่ มันสิมีขนเนาะจ้ะ ขนหลายแฮงนี่ อันในกล้องอาจสิบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ขนเป็นแซงๆ ขึ้นมาเลยจ้ะ มันคล้ายแต่ว่าบ่แม่นอันเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ ขนแล้วก็ใบก็บ่คือกันปานใดจ้ะ เพราะว่านิดเพาะลงเม็ดพร้อมกันจ้ะพี่น้อง นี่ ลงเม็ดพร้อมกันกับบักแตง บักแตงฝั่งนั้นเนาะจ้ะเนาะ ลงเม็ดพร้อมกัน บักแตงอะจนมีหน่วยแล้ว อันนี้บักแฟงก็ยังส่ำนี้อยู่จ้ะนี่ กำลังพอส่ำนี้หนึ่ง ก็เลยรอว่าจินตนาการว่าถ้าเขาใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นในข้างนี่ นี่ ย้อยย้อยลงมาคือสิงาม งามหลายจ้ะ โอ้ย แดดออกแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นลูกพรุนจ้ะ ลูกพรุนฝั่งนี้ติดหน่วยนะจ้ะพี่น้องนี่ เห็นว่านี่เขียวๆ เนี่ย นี่จ้ะ ติดหน่วยละฝั่งนี้ นี่อัปเดตสวนจ้ะพี่น้อง พี่น้องถามว่าอัปเดตแตงแหน่นิด อัปเดตแหน่ นี่เด้อจ้า อัปเดตแตงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ เพาะเม็ดตั้งแต่วันที่ 28 มีนาจ้ะ ตอนนี้ก็ 5 อาทิตย์แล้วเนาะจ้าเนาะ เขาบ่ได้ลงดินจักเทื่อจนกระแด้งจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ดอกหน่วยออกเต็มเลยจ้ะ นี่ หน่วยน้อยๆ เนาะจ้าเนาะ นี่เห็นบ่นี่ นี่จ้ะนี่ เห็นหน่วยเขาบ่ กำลังจ่อหน่วยหลายเลยจ้ะ ตอนนี้ก็บ่ทันไต่ขึ้นเร็วปานใดเนาะจ้ะเนาะ เขากำลังคือจั่งสลบอยู่จ้ะพี่น้องนี่ มือเขา นี่จ้ะ บ่ทันอันนั้นฟื้นโตดีปานใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่านิดเอามาลงปลูกอะต้นใหญ่แน่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เขาก็สิใช้เวลาโดนแน่ นี่จ้ะพี่น้อง บักแตง เห็นบ่นี่ ออกหน่วยละจ้ะ 5 อาทิตย์จ้า จากที่เพาะจนถึงมื้อนี้เนาะ 5 อาทิตย์กว่าละจ้ะ แตง ถั่วฝักยาวจ้าพี่น้อง อันนี้ ฝั่งนี้สิเป็นถั่วฝักยาวนะจ้ะเนาะ แปลงติดกันกับแตงจ้ะนี่ แตงอยู่นี่ ถั่วฝักยาวอยู่นี่ ถั่วฝักยาวนี่เห็นได้ชัดเนาะจ้ะเนาะ ว่าเขาขึ้นยอดที่พร้อมสิไปแล้วเนาะจ้ะนี่ เห็นบ่นี่จ้ะ จากที่มื้อที่ปลูกน่ะ บ่ทันมีเนาะจ้ะ ปลูกวันที่ 5 มื้อนี้วันที่ 10 บ่ทันมียอดนี่เนาะจ้ะนี่ ผ่านมา 5 มื้อนะ ยอดอย่างยาวแล้วนี่ นี่พร้อมสิขึ้นค้างแล้วจ้ะนี่ แต่ว่าคนไทยอยู่นี่หลายคนเขาก็ปลูกคือกัน แต่เขาบ่ทันเอาลงเนาะจ้ะ เพราะว่าบางพื้นที่ของสวิตนะ อุณหภูมิก็ยังบ่ทันคงที่ปานใด ยังหนาวแฮงอยู่เนาะจ้ะ ยามกลางคืน แต่ว่านิดเอาลงแล้ว เพราะว่าอยู่เขตทางนี้มันอุ่นเร็วจ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ ถอดยอดแล้ว เตรียมสิเลื้อยขึ้นแล้วเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เป็นถั่วฝักยาวบ้านเฮาจ้ะนี่ เขตทางนิดอยู่มันสิอยู่แถบทางสวิตทางใต้แน่เนาะจ้ะเนาะ มันก็เริ่มดีขึ้นหลายล่ะ แต่ว่ายามกลางคืนก็มีเย็นๆแน่จ้ะพี่น้อง นี่ เบิ่งแน่จ้ะนี่ สตรอเบอรี่ ปลูกปีเดียวจ้ะ น้องปั้นเป็นผู้ปลูก ปลูกปีเดียว หนาวมากก็ยุบตายลงไป บ่ตายจ้ะ ยุบลงไป ใบเหี่ยวแห้งใบเหี่ยว ร้อนมากก็ขึ้นมาใหม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ส่ำนี้ก็บ่ทนเก็บจ้ะ แถวหนึ่ง ยาวไปฮอดสุดพู้น อันนี้ต้นหอมจ้ะพี่น้อง เขือเทศเนาะ เขือเทศก็เริ่มเป็นดอกแล้วจ้ะ นี่ เริ่มมีดอกละ ซีจีนซีลาวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้นี่ซื้อเขามาแปะเบี้ยเนาะจ้ะเนาะ หวังว่ามันสิได้กินเร็ว แต่ว่าเบิ่งก็บ่ค่อยงามปานใดจ้ะพี่น้อง อันนี้นิดหว่านเองจ้ะ ผักชี ชีลาว อันนั้นเป็นคะน้าจ้ะ แปลงนี้ก็บ่ทันมีหยังขึ้นปานใดเนาะจ้ะเนาะ กำลังตะปง ให้เวลาเนาะจ้ะเนาะ ผักธรรมชาติ อันนี้เป็นผักสลัดจ้ะ ซื้อเบี้ยเขามาปลูกเอาจ้ะ ซื้อเบี้ยมาปลูกเอา โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ โตขโมย จั่งซี้ล่ะจ้ะ ถ้าฝนตกอากาศแฉะๆเนาะจ้ะเนาะ อากาศอึมครึม ดินแฉะๆนี่ มาแล้วจ้ะพี่น้อง มากิน นี่ บางครั้งนะคะ ออกมาหลายๆ คืนเดียวเบิดจ้ะพี่น้อง ฮะ นั่นล่ะ ปลูกธรรมชาติ BO นะจ๊ะเนาะ โหระพาฝั่งนี้ นี่ละจ้าสวนพี่น้อง สวนมีสองฝั่งจ้า สวนน้อยๆ พอได้ปลูก